สวัสดีครับ นี่ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ นี่ก็มาอยู่ ARK Survival Scorched Earth แมปทะเลทรายเช่นเคย วันนี้เราจะออกไปล่ากันนะฮะ ไปจับไดโนเสาร์กัน เจออะไรจับหมด มั้งนะ โอเคฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอไปครับ อ่า ธนูอาบยาพิษก่อนนะ เพราะว่าขาอ่า ตุนไว้เยอะละ สวัสดีน้อง นี่ปะวะ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่ง นี่ แล้วก็ต่อไปเราจะมาคราฟอานให้กับโมโม่นะฮะ ซึ่งอานของโมโม่โมโม่ชื่ออะไรวะ สายพันธุ์อะไรวะ อ่า Daeodon นี่ ขาดหนังสัตว์ หนังสัตว์ใส่ไป ก็คือใช้ไฟเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนังสัตว์ สองร้อยเก้าสิบ เหล็ก ยี่สิบ เรียบร้อย โอเค เท่านี้เราก็พร้อมแล้วนะฮะ พร้อมสำหรับการผจญภัย แต่ว่าทำไมอยู่ดีก็เริ่มมืดวะ ใส่ไป ไม่ วิ่งเร็วซะด้วย นี่ฮะ นี่เราก็จะขี่น้องหมูป่าไปเดินเล่น เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลืม ลืมครับหน้าไม้ <laughs> เดี๋ยวขอครับหน้าไม้แป๊บหนึ่งฮะ อาจจะแบบเป็นตอนเช้าเลยก็ได้ อ่า เดี๋ยวขอครับหน้าไม้ครับ อ่า pickaxe เหล็กอะไรของพวกนี้ให้เป็นเหล็กให้หมดก่อนนะฮะ โอเค
Twenty-four hours later.
โอเคฮะ นี่ก็เริ่มเช้าแล้วนะฮะ ก็เป็นเช้ามืดแล้ว ก็น่าจะออกเดินทางได้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง ผมขอมาแนะนำน้องตูดฟ้าดีก่อนนะฮะ น้องตูดฟ้านี่ ถ้าเราไปเจอนี่ ถ้าเราหิวน้ำสามารถกินได้เลยนะฮะ อย่างนี้ อ่ะ ประมาณนั้นฮะ แล้วมันก็จะบินหนี <laughs> แค่นี้แหละฮะ ที่จะบอก โอเคฮะ เรามาเริ่มผจญภัยกันเลยดีกว่า เริ่มจากเราไปทางไหนดี คือตอนนี้แบบมืดแปดด้านเลยนะ ไม่รู้จะไปทางไหนดี อืม เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยไหม แบบเราจะได้แบบมีเหล็กใช้ภายในบ้าน อะไรอย่างนี้ ถ้าตัวนี้นี่เราไม่ต้องใช้ตัวหมูป่าก็ได้ เอาหมูป่ามาซ่อนตรงนี้ก่อน อ่า โอเค ต่อไปแล้วก็นี่ผมคราฟมาแล้ว หน้าไม้ ก็ยิงไป แล้วก็หนีหนี ล่อเขามา นี่ นี่ไม่ต้องใช้กับดงกับดักอะไรทั้งนั้น มา เข้ามาไอ้หนู เดินช้าต้วมเจี้ยม จะสลบยากแฮะ นี่ เฮ้ยใกล้ละใกล้ละแสดงว่าใกล้แล้วล่ะ ใกล้สลบแล้ว อืม ตัวเลขของเรานะฮะ วันวันนี้จับตั้งแต่เช้ามืด อืม โอเค ใส่ผลไม้เข้าไป ดึกๆๆไฟเบอร์มา เท่านี้เราก็รอ ตัวเลขในเช้านี้ ระหว่างรอนะฮะเราก็มาสำรวจแถวๆนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ตรงนี้ก็จะมีจิงโจ้แต่จิงโจ้เราน่าจะยังจับไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่า อ่าจะหาเห็ดได้จากที่ไหนเพราะว่าเราจะจับจิงโจ้ได้เราต้อง ใช้เห็ดเป็นอาหารนะฮะ เห็ดเห็ด เห็ดพิษนะฮะเห็ดเห็ดหายากเห็ดแล ก็ รอหาเจอเมื่อไหร่ก็จะมาจับน้องเขานะฮะเพราะว่าจิงโจ้นี่มีประโยชน์มากสามารถโดดได้ไกลมากเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยหมูป่า ก็ไปเจอหมูป่าเราหน่อยไหม เฮ้ย ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เอ้ย โอ้ยเจ็บอือ ดีได้มันตีไม่ไม่แรงเท่าไหร่ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เฮ้ยตัวผู้เวลยี่สิบสามเนี่ย เฮ้ยได้แล้วยัง ยังนอนอยู่ เราต้องเอาพี่หมูป่าเรามาชู้นะฮะโมโม่ หมูป่าบวกกับหมูป่าไปเลย โมโม่ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้เหมือนกันเราจะไม่เอาตัวผู้ซ้ำ เย้ มาชนชนกันอืมหนีเหรอหนีเหรอ อ้าวได้แล้วนะฮะ <laughs> ตัวฟาร์มเหล็กเราได้แล้วชื่อว่าอะไรดี โกโก้ โคโค่ แล้วกัน อ่าโคโค่ เราก็ได้โคโค่มาแล้วส่วนหมูป่าตอนนั้นเราทิ้งไปก่อนแล้วกันนะฮะปล่อยมันไป เราไม่ต้องสู้กับมันก็ได้ กลับมาบ้านเร็วโคโค่ กลับมากลับมา นี่ฮะเราก็ได้ตัวฟาร์มเหล็กมาแล้ว เอาไว้ค่อย มาใช้งานแล้วกันนะโคโค่น้อย โอ้ยต่อไปเราไป เดินทางต่อจับที่สัตว์ที่ใหญ่กว่า โคโค่กันถือว่าโคโค่เป็นเพื่อนตัวแรกในวันนี้นะฮะ หมูป่าโดดได้ด้วย เห็นมันตัวป้อมๆก็นึกว่าโดดไม่ได้ อ้าวอ้าวอ้าวอ่าบวกเลยฮะ ชนพร้อมชนอะบอกเลย อืมเฮ้ย มีใช้ skill ได้ด้วย skill heal เออเออเอ้ย อึดเหมือนกันนะเนี่ย skill ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ เอื้อ เอื้อ โอ้แข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ย ใส่เราต้องลงไปช่วย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันเล็งเราเราก่อนวะเออโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บเออ เออ อืม จัดการมันเลยลูกพ่อเออไม่จับนะฮะตัวนี้โอ้แต่มันอึดมากเลย ไม่คิดว่ามันจะอึดขนาดนี้ ไม่ต้องต้องโบล่าช่วย หยุดการเคลื่อนไหวของมัน นี่เรียบร้อย เรามาบูนะฮะ action ก่อนเริ่มแรก นี่ทำไว้แสบนักนะ โหอึดมากเวลแค่ยี่สิบเอ็ดเองอึดมากเลย อ้าว โมโม่เราไม่ตีแล้วเหรอ เออ อ่ะยิงต่อยิงเพิ่ม สลบครับผม เอาไงดี เอาเป็นเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อนโมโม่สักตัวหนึ่งแล้วกันโมโม่ขอเนื้อหน่อย อ่ะ ถือว่า มาเป็นเพื่อนแล้วกันนะหนู ก็อยู่นี่รอไปก่อนนะลูก โอเคเราได้เพื่อนโมโม่มานะฮะ
A few moments later.
เออมาละชื่อโมเพื่อนโมโม่ต้องชื่อ กา หน้า กาหน้าแล้วกัน สวัสดีกาหน้า จะไปด้วยกันไหม ถ้าไปก็ตามมาเลยเลือดเต็มหรือเปล่า โอ้ยเลือดเต็มไปได้ ไป เราไปเป็นฝูง นี่ฮะตอนนี้เรา มีนักล่าเพิ่มนะฮะเป็นเพื่อนของโมโม่ชื่อว่ากาน่า นี่ฮะตัวนี้ก็อยากจับนะ น่าจะแบบฟาร์มพืชเอ้ฟาร์มผลไม้ได้เยอะมั้ง น่าจะลองดูซะหน่อย โอเคเดี๋ยวเอาโมตัวนี้น่าจะไม่ต้องใช้โมโม่ชนนะ น่าจะ บวกได้เลย ตัวนี้แหละ ตัวนี้คือล่าสัตว์อย่างเดียวนะฮะ ไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว อ้าวเฮ้ย กาน่า ตามโมโม่นุ่นมาตามเราทำไมล่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ โมโม่ยังสับสนอยู่เอ้ยกาน่ายังสับสนอยู่ นายจงตามโมโม่ นี่ ไปเร็วได้เร็วติดกลับแล้ว ก็ใช้กับดักมั้ยเนี่ยเอ้าหนี หนีเหรอ เฮ้ยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อืมมันไม่หนีว่ะมันหลอกว่ะมันหลอกล่อเรา <laughs> เออเอา เอาหนีหนี หนีหนีนี่เอง เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วโอ๊ยตื่มน้ำมัน เออสลบแล้ว เวลเท่าไหร่วะเนี่ยเวลเก้าเองอ๋อมันเวลน้อย ได้จับได้ง่าย โอเค ใส่ไป ปึ๊บนี่ Morellatops Morellatops ต้องเป็น โมแรป โมแรป โมแลนแล้วกัน หวัดดีโมแลน โมแลนน้อย โอเค โมแลน นายจะตามฉันมาไหมหรือจะกลับบ้านฉันเอาแกไปส่งบ้านแล้วกันนะโอ้เขากักตุนน้ำได้เยอะนะฮะโอ้เยี่ยมเลย อ่า นี่ตัวที่สองของเราเอ้ยคอนตัวที่สามของเราในวันนี้ โอเคเราจะเดินทางต่อนะฮะก่อนจะเดินทางต่อขอตุนน้ำไว้ก่อน มีการสู้กันนะฮะ แต่ว่าจบไปแล้ว โอเคนะฮะเราเจอ หมาป่าแล้วก็เสือเขี้ยวดาบนะฮะตัวถัดมาเฮ้ย ตรงไกลๆนั้นมีแมลงบินได้ด้วย เราจับได้ไหมนะ จับแล้ว ขี่ได้หรือเปล่า เฮ้ย มา หมาป่าฝูงนี้ เฮ้ยมีหมูป่าโอ้โหตัวนี้เออหือหือ หือสู้สู้สู้ สู้สู้สู้ เออเออ เราจัดการตัวเล็กก่อนเออ เออ อย่านะ ยี่ เออ อือหือ เออ แล้วทำไมเรา เออ เออ เดี๋ยวจัดการโอ้โหเยอะด้วย เฮ้ยน้ำหนักเกิน มาอยู่ดีๆก็ได้ผลไม้วะเราจัดการไดโนเสาร์จะได้ผลไม้เหรอ แย่เลย เออ เออเออ เออ อืม อืมเราได้เนื้อแล้ว กาหน้าเราไปไหนกาหน้าตอนนี้กาหน้าเราโดนบวกนะฮะ โอ้แต่หมูป่าปะทะหมูป่ามันอึดนะฮะโอ้โอ้ไม่กาหน้าเราตาย ไม่ได้แล้ว เอ้ย สู้สู้จบใจขัดดิ้น เอ้ยกาหน้าเราตายนะฮะ เราได้ขนมาด้วย แต่ก่อนอื่นเลย หมูป่าตัวนี้ จับ ใช้โบล่าจับ สงสัยจะต้องจับมันนะฮะ เวลหนึ่งเองอะทำไมมันแข็งแกร่งจังวะ สงสัยต้องเอามาแทนกาหน้า ตัวเมียด้วย เออ ดีเลยดีเลย สลบแล้ว น้องชื่ออะไรดีน้องเป็นตัวผู้หญิงนะฮะ ชื่อว่า บา บาร่า แล้วกันนะฮะ ชื่อจะ <laughs> ออกแนวนี้หน่อยนะฮะ พอคิดได้แค่นี้ โอเค ที่เหลือปล่อยไว้ เราไม่ต้องการขนาดนั้น แล้วก็เดี๋ยวขอเย็บผ้าก่อน เอ้ย ชุดพัง ใส่ต้องช่อมชุดก่อน ส่วนน้องบาบาร่านี่เราจะเอากลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรา mark ตรงนี้ไว้ก่อน mark โดยการสร้างอะไรเป็นอนุสรณ์ว่าเราถึงนี่แล้วนะ นี่ฮะ เราต่อ นี่ฮะ ทำเป็นอนุสรณ์สถานกันว่า เราถึงตรงนี้แล้วนะ แต่เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับผม เฮ้ย หนีอะไรมาจ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ อ้อ เออ มึนเลย ตาเหลือกเลยทันที กลับบ้าน ไป โก้ โก้ ตามมา เฮ้ย แมลง แมลงบินผ่านหน้าเรา ยังไงดี จับเลยดีไหม น่าสนใจนะ แต่ไม่รู้มันจะจับยังไงอ่ะ อืม ไม่ดีกว่า เอาไว้ทีหลังนะกันนะฮะ แมลงตัวนั้น แมลงโทรสาร เฮ้ย จะบอกแล้วมันล่อนลงจอดแล้ว เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ ล่อนลงจอดแล้วอย่างนี้ก็ต้องสอยซะหน่อยละมั้งเนี่ย ต้องรอมันล่อนลงจอดอีกนิดนึงนะฮะ จับแมลงนะผม วันนี้จับเยอะเลย ปึ๊บ นี่เรียบร้อย จะได้แมลงหรือเปล่านะ อืม Lymantria โอเค น่าจะกินผลไม้นะ อืม กินเปล่า กิน กินผลไม้นะฮะ ว้าว เราจะได้แมลงมาหนึ่งตัว
A few moments later.
ได้มาแล้วนะฮะ โอ้ Lymantria Lymantria เป็นแมลงตัวแรกของเรานะฮะ ไม่รู้ว่าขี่ได้หรือเปล่า โอ้ย ขี่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยขี่ละกันนะ โอ้เป็น part หน้าเราจะขี่ละกันนะฮะ หนักก็ไม่ได้เกินนี่ เออ กลับบ้านเร็ว เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน แวะกินน้ำ ร้อย ไม่ มาถึงบ้านแล้ว โอ โอเค วันนี้ก็จับได้เยอะเลยนะฮะ ไม่ ก็หนึ่ง บาบาร่าสองโมแลนสามโคโค่สี่ Lymantria Lymantria ไปไหน Lymantria บินอยู่ตรงนั้น สี่ตัวนะฮะวันนี้ เป็นการออกล่าที่ ถือว่าใช้ได้เลย ก็วันนี้จบไปเพียงเท่านี้เลยยังได้เลยนะฮะเพราะ ว่า
Swear I won't forget this, why do I regret this?
ถือได้ ตามเป้านะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราก็จะไปลุยต่อ
In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
กัน ที่เรา mark ไว้โดยใช้เฉานั้น
Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious.
ในการตั้งโดเดว่าเราถึงที่นี่แล้วนะ
I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
อะไรอย่างนี้
I hate being open, I hate being broken.
โอเคฮะสำหรับ part นี้ เราก็ได้เพื่อนพ้องมา
I feel like an ocean, filled up with emotion.
เยอะเลย อันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ
Anger ain't a potion, rub it on like lotion.
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์
I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสุดท้ายนี้ก็ขอ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ
I can't move on till I let go.
สวัสดี ครับ บายครับ ผม
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be